Well, I'm not a crook.
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้อง นี่ปลาหมึกนึ่ง ปลาหมึกเด้อพี่น้อง กินปลาหมึกมื้อนี้กับมีหมูปิ้ง หมูย่างพี่น้อง นี่หมูย่าง บ้านเฮาเอิ้นจามหมูเนาะ จาม เอ้ย จามเนื้อ จามเนื้อ เนื้อมันหมูเด้มอง ซี้นน่ะนะ ปิ้งซี้นน่ะ ปิ้งซี้นบ้านเฮาน่ะ มีน้ำพริกพี่น้อง มีน้ำจิ้ม กินกับปลาหมึกแซ่บๆพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ปลาหมึกตัวใหญ่ๆพี่น้อง โอ้ กินตัวละคำเลยพี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆ เบิ่งกินพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง เนี่ยพี่น้อง ตัวใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง กินข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง ผักนำพี่น้อง ปิ้งซี้นนะพี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆพี่น้อง มาเร็ว มาเร็ว ข้าวแลงนำกันพี่น้อง นี่พี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักนำกับพี่น้อง น้องผักบัวละพาพี่น้อง ผักหนอกพี่น้อง ผักหนอก เขาเอิ้นใบบัวบกเอง มีผักกาด ผักกาดขาว ผักกาดหยัง มีผักหอมเปรย์นำพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ปลาหมึกตัวใหญ่ๆพี่น้อง ตัวน้ำจิ้ม เอาเลยพี่น้อง พี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ออกมาพี่น้อง หนึ่งปลาหมึกกับน้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้อง น้ำจิ้มรสเด็ดพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง ผักหมูหมาแล้วก็มา อันนี้ ช่องคำช่องคำโตๆพี่น้องปลาหมึกใหญ่ไป ปลาหมึกหน่อยพี่น้อง มีลายแบบเห็นปลาหมึกพี่น้อง มีลายพันธุ์บ่หัวพันยังนะ สองคำโตๆพี่น้อง ครับครับ แซ่บพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน อาหารแรงพี่น้องมาเนี่ย ปิ้งซีนนะพี่น้อง ที่ของต้นจิ้มนั่นเนี่ย จิ้มอันเดียวกันนะพี่น้อง <coughs> มาพี่น้อง <coughs> ข้าวแรงกันมาเนี่ยข้าวแรงข้าวแรงพี่น้องแซ่บๆ ปิ้งซีนแซ่บเลยพี่น้องข้าวเหนียว ผักกาดขาวผักกาดเนี่ย ปลาหมึกนี่แซ่บพี่น้อง ไม่ใหญ่พี่น้อง นี่ตัวละคำพี่น้องแซ่บๆ มันกับข้าวเลยพี่น้องแซ่บๆข้าวเหนียวข้าวเหนียวกินมันก็ได้พี่น้อง กินได้ทุกอย่าง <coughs> ตอนเที่ยงนะพี่น้อง แซ่บๆแซ่บๆชิ้นย่างพี่น้องปิ้งๆ เอามาพี่น้องปงป่าอยู่ทุกคนข้าวแรงบ้านมานี่ กลับมากดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกด Subscribe นะเหมือนเดิม แซ่บแซ่บ ใช่เลยพี่น้อง หนึ่งปลาหมึกพี่น้องเอ้ย กับน้ำจิ้มแซ่บๆพี่น้องมา อาหารแลงมื้อนี้ล่ะ ปิ้งชิ้นนะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ปิ้งชิ้นกับข้าวพี่น้องกับข้าวเหนียว แซ่บด้วยพี่น้อง อากาศ นี่ครับพี่น้อง ข้างนอก ปลาหมึกพอดีโตละคำพี่น้องพอดีแซ่บ ห่อนด้วยพี่น้อง อากาศก็ห่อนยามนี้ แซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้องปิ้งซี้นแซ่บๆมาเนี่ย มีอาหารสองอย่างพี่น้องไหมมีปลาหมึกหนึ่งครับ ซี้นย่างพี่น้อง ปิ้งซี้นนั่นแหละปลาปิ้งซี้นเนาะ ให้ก็เลยเนี่ย ย่างซี้นเนี่ย ซี้นย่างอย่าง โอเคเนาะพี่น้องแค่นี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องบ๊ายบาย